นี่ไงผมก็เลย
ทำไม
คือพอพี่ทวีพูดในมุมนี้ผมก็เลยนึก กลับมานึกดูว่าเฮ้ย แล้วมีคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านบริหารราชการแผ่นดินไปหาพระแสงอะไร
อืม
เออ หลังจากที่มีการรัฐประหารและมีการอุปโลกคณะกรรมการนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดแล้วทุกวันนี้ก็ยังมีคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านนู้นด้านนี้13ด้านอ่ะ เฮ้ยแล้วคุณไม่ได้คิดที่จะสังคายนาอะไรพวกนี้บ้างเลยเหรอ
นอกเรื่องนี้ใครทราบไหมครับว่า
เออ ครับ
คณะกรรมการปฏิรูปประเทศเนี่ยเสนอให้ตั้งองค์กรขึ้นใหม่นะอีก
อ่าฮะ
องค์กร
<laughs> ครับ
จะแยกตัวออกมาจากราชการบอกว่าแย่แล้วมันทำงานแย่มาก
เออ
ก็องค์กรแต่อีก200องค์กร200องค์กร
ครับ อ่าฮะ
นะ
ครับ
คือ ย้อนกลับมาที่เทศบาลก็เหมือนกัน
เออ
ผมสมัยผมทำข่าวใหม่ๆนะ
ครับอืม
ผมเคยไปสมุทรปราการแล้วถนนสมุทรปราการซึ่งห่างจากกรุงเทพไม่กี่กิโลเนี่ยที่ไป
ครับอืม
เละมากก็เลยถามคุยกับ
นะฮะ
ผู้ใหญ่ที่ผมไปสัมภาษณ์ก็บอกว่า
อืม
สมุทรปราการเนี่ย โรงงาน ที่ทำรายได้กับประเทศเป็นที่ตั้งของโรงงานเมื่อสมัยสัก20 กว่าปีแล้วนะฮะทุกโรงงานที่
ครับ
แต่ภาษีเป็นเสียที่กรุงเทพ
อืม
นะฮะ แล้ว
นะฮะ
คำนวณภาษีเนี่ยคิดตามประชากร
ครับ
จังหวัดใหญ่ก็ได้สมุทรปราการมีประชากรน้อยกว่าแต่ว่าเสียภาษี
เออ
เมื่อ30 ปีแล้วรู้สึกจะอันดับหนึ่งของประเทศเพราะโรงงาน
อืม
ที่นั่น
ใช่ใช่
ในภาษีแต่ภาษีที่กลับคือสมุทรปราการเนี่ย
เออน้อยมาก เพราะว่าสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ในเขตกทม
ใช่
แต่โรงงานเนี่ยไปอยู่ที่สมุทรปราการ
เช่น
เออ
ณวันนี้ระยองใช่ไหมครับ
ครับ
ระยองอีสเทิร์นซีบอร์ดมานีสา
เออ ครับ
นี่
เออ
ทั้งหลายเนี่ยเสีย
เออฮะ
ห้างสินค้าไปตั้งจังหวัดต่างๆบริษัท
ครับ อืม
แต่สิ่งเหล่านี้ไปใช้ทรัพยากร
ครับ
ของต่างจังหวัด
อืม
หรือน้ำมันเนี่ยมีเสียเรื่อง
ครับ เออ
แต่ว่าต้องให้กรุงเทพจัดการก่อนแล้วค่อยจ่ายกลับไปอะไรเงี้ย
ครับ
ทำไมเรื่องไหนให้เขาหารายได้เอง นะ
เออ
จะได้บริหาร
นะฮะ
สองเรื่องที่ควรจะให้อำนาจกับท้องถิ่น
อืม
การศึกษากับเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องรายได้
ครับ
ก็ได้
ครับ
การศึกษาไม่จัดการได้
อืม
นะผู้ใหญ่ท่านบอกว่าอย่างการศึกษาทุกวันนี้โรงเรียนเนี่ยนะคนแก่เยอะขึ้น
อืม
นะฮะ
อืม
คนแก่เยอะขึ้นแต่เด็กน้อยลงเนี่ย
อืม
พอมาอยู่ส่วนกลางตัดสินใจไม่ได้ว่าจะยุบโรงเรียนได้ไหม เพราะ
<chuckles>
กลัวคนที่ค้านกับคนที่อยู่กรุงเทพเหมือนกันจะเป็น
ครับ
สารชาวเขา
เออคืออ้างทั้งนั้นเออ
ใช่ไหมฮะแต่ถ้า
เพราะยุบโรงเรียนแล้วอะไรเกิดขึ้นเนี่ยพี่วีก็คือตำแหน่งมันหายไปไง
ใช่ใช่
อยู่ๆมีผอสองคนแล้วถ้ายุบเหลือหนึ่งเดียวอ่ะเฮ้ยอีกคนนึงก็เสียหายสิ
แต่ถ้าอยู่กับท้องถิ่นเขาอาจจะ
อะฮะ
เปลี่ยนได้
ครับ
เด็กโรงเรียนนี้ไม่มีแล้วยุบไปแต่อาคารยังอยู่นะ
อืมครับ
เอาอาคารที่โรงเรียนไปทำกิจกรรมในท้องถิ่นอย่างอื่นได้ไหม
อืม
ทำเป็นโรงพยาบาลได้ไหม
ครับใช่ใช่
ทำเป็นศูนย์ฝึกอบรมที่ของคนในหมู่บ้าน
เออ
เนี่ย
ครับอืม
แต่ถ้าสิ่งเหล่านี้จะเกิดไม่ได้ถ้าอยู่ตรงศูนย์กลางเขามองไม่เห็น
อะฮะ
นะผมคิดว่า
ครับอืม
ต้องแล้วก็อย่างเรื่องการศึกษาเนี่ยนะ
อืม
ให้เขาจัดตามความเหมาะสมในท้องถิ่นเรื่องของเวลา
อืม
ฤดูทำนาทำไร่หรืออะไรต่างเนี่ยมันไม่
ครับ
ก็ท้องถิ่นเรื่องประวัติศาสตร์
เออ
ทุกวันนี้ทำไม คนโคราชจะต้องไปเรียนประวัติศาสตร์สุโขทัยอะไรเงี้ย
<chuckles> ครับ <chuckles> อะฮะ
ประวัติศาสตร์โคราชด้วยถ้าอยู่กับ
ครับ
จะมี
เออ
เพราะทุก
ครับ
ท้องถิ่นเนี่ยมันจะมีประวัติศาสตร์ของมันเอง
ใช่ๆอะฮะ
คิดว่า สองเรื่องนี้นะ น่าจะ
อืม
ให้ท้องถิ่นจัดการ
ครับ
เพราะว่าเขาจะรู้ปัญหามากกว่าเห็นไหมครับ
อืม เออ
เราให้ส่วนกลางจัดการแล้วทุกวันนี้ผมยังไม่เห็นรัฐมนตรีศึกษาผ่านสื่อเลยไม่รู้ว่าอยู่ไหน แต่ถ้าท้องถิ่นแล้วเนี่ยนายก
ครับ
เขาจะรู้นะว่าลูกหลานเขา
เออ
นะครับ
ครับ
ผมคิดว่าเนี่ยถ้าเรา เลือกตั้งไปก็ ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นนอกจากว่าบรรยากาศการเลือกตั้งจะทำให้เงินสะพัดขึ้นเท่านั้นเอง
เออครับ
ที่มีอำนาจ
อืม อะฮะ
นะ เรามองนี้ตั้งเป็นช่วงๆ
ครับ อืม
เพราะว่า
ครับ
นะอบจ.จ่ายไปรอบหนึ่งเดี๋ยวก็เทศบาลจ่ายรอบนึง
เออ เออ
จ่ายรอบหนึ่งช่วงนั้นเงินอาจจะ5
ครับ
เดือน
ใช่ช่วงนี้ชาวบ้านอาจจะมีเงินสะพัดขึ้นเออ
อยู่ได้แล้ว
ครับ เออ
เริ่มอาจ
แล้วก็
นักท่องเที่ยวอาจจะมาได้มากขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ เออ
ว่าทุกอย่างมันไม่มีอะไรดีขึ้น
ครับ
ทุกอย่าง
อืม
อันนึงที่ผมชอบ